สวัสดีครับทุกคน อี พี ที่ห้าแล้วนะครับผม อ่า ฟริตกำลังสำรวจสถานที่อยู่นะครับ แล้วผมก็ตัดจบเลย เราไปต่อกันนะครับ เราไปลุ้นกันนะครับว่าฟริต อ่า จะไปยังไงต่อนะครับ ตอนนี้เป็นเนื้อเรื่องพิธีกรรมนะครับในท้องเรือ โอเค ไปครับผม ฟริตก็หนีออกจากแดนนี่มาได้แล้วนะ แดนนี่เหมือนเจออะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ โอ้โห มาถึงก็ฉากนี้เลยนะครับ โอเค เราสำรวจดูแล้วนะครับ ตรงนี้มีกระสุน นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ เอ่อ เดี๋ยวนะ เมื่อวัน เอ่อ คลิปที่แล้วนะครับ เรามาจากทางนู้น เราไปทางนี้นะครับ ส่วนแดนนี่เป็นไงนี่ก็ไม่สามารถ เอ้ย ตัวอะไรวะ อืม ไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับว่าแดนนี่เป็นยังไงบ้างนะครับ สำรวจก่อนนะ ไม่มีอะไร ไปครับ โอ้โห อะไรวะน่ะ เฮ้ย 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 เอา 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 ตายแล้ว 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 ตายไหม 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 รอด รอด รอดไหม เออ โอ้ย โอ้ ไป ไป โอ้โห อืม โอ้ ดีนะพกมีดมาด้วย อุ้ย ไม่ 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 ตายแล้ว อือหือ พลาดอีกแล้วครับ เฮ้ย อย่านะฟิต ฟิต โอ้โห โอ้โห พลาดไปสองครั้งนะครับ กดโดนไปสองครั้งเหมือนกัน อันตรายครับ เราต้อง โอ้ย อุ้ย แบท แบท เอ้า เมื่อกี้ แบทนะครับ ทำไมแบทถึงเป็นผี
What in God's name is this?
นี่มันบ้าอะไรกันวะเนี่ย ฟริสท้องเรือ ตีสองสี่สิบแปดนะครับ เอ่อ โอ้ย ยังดูใหม่อยู่เลยนะครับในท้องเรือ เออ แปลกมากครับ สถานที่ทุกอย่างเก่าหมดเลยนะครับ แต่ทำไมตรงนี้ถึงใหม่เหลือเกิน มีให้สำรวจตรงนู้นนะครับ ไปไปเรา โอ้โห อุ้ย อะไรอ่ะ อันนี้ ศพหรือเปล่า อ๋อ หุ่น อืม น่ากลัวนะครับ โอ้โห ไม่หันแล้วนะ โอเค เราตาฝาดครับ อ่า ตาฝาด ดนตรีก็ฝาดนะครับ ดนตรีก็ตา อืม เตรียมใจนิดนึงนะครับ โอเค อย่านะอย่าหยอดเหรียญเหรอเล่นตุ๊กตา ไม่เห็นจะน่าเล่นเลย เอาจริงดิฟิต อ่ะอ่ะอ่ะหยอดก็หยอดวะ โจลี่แจ็ค เออ อืมหัวเราะ อืมเสียง โอ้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  ไม่น่าสนุกเนาะ เอ่อฟิตฟิตฟิตยังไงเปิดดูไหม ลองดูแล้วกันเนาะยังอยู่ไหมวะ โอ้โห เอ่อ ปิดแล้วกันเนาะ โอเค ไม่มีอะไรครับธรรมดามันเป็น
This place is
ที่นี่มัน ไม่ปกติ
not right.
ใช่เหรอฟิตตั้งแต่ตุ๊กตาเมื่อกี้แล้ว เจออีกแล้วครับสมุดโน้ตสมุดโน้ตที่เปิดด้านในไม่ได้ครับผม เปิดไม่เป็นหรือว่าเขาให้ดูแค่นี้ก็ไม่รู้ เนี่ย ไม่มีอะไรเลยนะครับ อ๋อเปิดได้แล้ว หรือว่าเราต้องกดแบบนี้ทุกครั้งเลยวะ เราคาบาว จากชุมนุมอย่างลับๆและไม่ควรมี ชนที่มีจิตใจและจิตวิญญาณอันมั่นคงเกินหรือน้อยไปกว่าห้า อะไรวะ เป็นหญิงสามและชายสอง ทั้งหมดเป็นลูกหัวปีใบดาราห้าแฉกจะถูกวาดและผู้ร่วมพิธีโอ้โหอ่า ยิ่งอ่านยิ่งงงเนาะ โอเคก็ประมาณว่านะครับเป็นพิธีกรรมของเขานะครับเกี่ยวกับตราดาราห้าแฉก ดาราห้าแฉกนี่มีพลังอนันต์เนาะ เอ่อ อะไรวะผินหน้าไปเก้าสิบองศาเพื่อพรรณนาถึงเครื่องรางรูปดาวดาราห้าแฉกคือศรัทธา ไกวดาบไปด้านหน้า อาจจะเป็นคำใบ้นะครับเพื่อที่ เอ่ออาจจะมีอะไรสักอย่างก็ได้เนาะไกวดาบไปด้านหน้านะครับและผินหน้าไปเพื่อพรรณนาถึงตราที่ประกอบขึ้นด้วยความเคารพ ผินหน้าไปทิศเหนือ พร้อมกับโห่ร้องสรรเสริญ โอเคดูหน้าต่อไปครับ อืมเป็นพิธีกรรมนะครับ ไกวดาบไปด้านหน้านะครับแล้วก็ใช้พร้อมกับโห่ร้องสรรเสริญดาวห้าแฉกอืม กะโหลกกริชโลหิต ลุก อ่าร่างจากถูกย้ายไปยังโลงไม้หนา โดยให้คณะสามารถเข้าถึงศีรษะเมื่อใดก็ได้เพื่อเป็นการเตือนใจความถึง ความชั่วร้ายที่สามารถแพร่ไปสู่ชนที่ไม่ระวัง พลังของไซรัสเหมือนกับสถานที่เนี้ยผมว่าเหมือนเขาเล่นของนะ มีแค่นี้เหรอเปิดได้สองหน้าเนี่ยนะ สมุดเล่มเบลเลอร์ โอเค น่าจะไม่มีอะไรนะครับ ก็คือรู้คร่าวๆนะครับว่าสถานที่นี้ครับ มี เหมือนผู้ทำพิธีเกี่ยวกับอะไรสักอย่างนะครับ เกี่ยวกับดาวห้าแฉก เลยมีเรื่องแปลกๆในเรือแห่งนี้หรือเปล่า โอ้ทางออกทางออก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอสำรวจก่อนนะครับ เอ่อ ฟริส ฟริสเธอต้อง โอ้โห นู่นนู่นนู่น นู่น
What is going on here?
อะไรวะเนี่ย เลือดนะครับ น้ำเลือด โอ้โห อืม เป็นน้ำตกเลือด ร่องรอยก็แปลกๆนะครับ สำรวจกันต่อไป น่าจะไม่มีอะไร เปียโนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องมีอะไรนะครับสำหรับเปียโนหลังนี้ ไปยังไงวะฟริส ฟริส อืม เธอนี่ก็เดินมั่วจริง เดี๋ยวนะครับ ผมขออ้อมไปทางนี้แล้วกัน แล้วก็ อุ้ย อะไรอ่ะ เอ้า อู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตา ตาห้องสมุดนี่อยู่ทุกที่เลย กลับมาสู่พื้นที่ปกติแล้วครับ ใครวะนะ ฟิตเอาไง เฮ้ย อ๋อ ไอคนที่เห็นในที่เราดูภาพนะครับ ยังไงวะเนี่ย ต้องจับให้มั่นนะครับ จับคีย์บอร์ดให้มั่น จับเมาส์ให้แม่น ลบ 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 ฟันสิครับ ฟันสิครับ ฟัน อย่างนี้ได้ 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 อย่างนี้ อย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้ เฮ้ย ไม่รู้ใครนะ ใครวะ โอ้โห ไม่ใช่คนนะครับ น่าจะเป็น เดาไม่ถูกแล้วกัน โอ้โห ยังไม่ได้สำรวจเปียโนเลย โอเคครับผม เราตัดออกมาในโกดังหนึ่งนะครับ ตีสองห้าสิบสองมิถุนาวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนา เฮ้ย ใครอ่ะ ใครตามเรามา ใช่คอนลาดหรือเปล่า อเล็กกับจูเลีย ระวัง มาแล้ว อื้อหือร่วงลงไปแล้ว แผลที่โดนเหล็กเกี่ยวยังอยู่เลยนะครับ เฮ้ย ทำไมลงมาที่ที่นี่อ่ะ อันนี้มันเครื่องบินนี่ครับ ยังไงวะเนี่ย เอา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 สำรวจก่อน สำรวจก่อน คืออะไร ดึงมา ดึงมา อืม อเล็ก เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อืม อันนี้คือ โอ้ เอ๊ะ เราฝันถึงอนาคตหรือเปล่าครับ อันนี้เป็นรูปของจูเลียนะครับ แล้วเนี่ยมีหอยเกาะน่าจะ โอ้ ยังอยู่ เอ้า อะไรวะ อะไรกันแน่ครับเนี่ย เจออเล็กสองคนนะครับ ยังไงวะ ยังไง ยังไง เกิดอะไรขึ้น เตรียมตัวให้พร้อมนะครับทุกคน ผมว่าต้อง ต้องมีอะไร อ่า ลนลานเนี่ย ลนลานเหรอครับ หยุด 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 ใครเป็นใครไม่รู้ครับ โอ้ มีรอยสัก โอ้
Come on!
มาเร็ว คือใครครับ แต่ว่ามีรอยสักไม่น่าใช่อเล็กนะครับ ไม่หรือว่าอเล็กก็สักวะ ไม่สัก สักเปล่าวะ เออ อเล็กไม่ได้สักนะครับ อ้าว จูเลีย เร็ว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 ลนลานเหรอครับเมื่อกี้ เออ ใช่ไหม ไม่มั่นใจนะ
What?
อะไร
You...
เออ เธอไม่เป็นไรใช่ไหม
You okay?
เออ อ๋อ มีรอยสักเหมือนกันนะครับ คนนี้ก็มีรอยสัก
Thanks.
ขอบคุณ นะ
I could have drowned.
ฉันเกือบจมน้ำตายไปแล้ว
We gotta get away. He's still around.
เราต้องหนีไหมมันอยู่ในนี้ไอ้บ้านั่น
That, that guy.
เฮ้ย โอ้โห เยอะจังวะ อ๋อ ไอ้คนนี้ เอ้า แล้วอเล็กอะ อ๋อ ไม่ใช่อเล็ก เหมือนเฉยๆหน้าคือเชียว โอ้โห หยิบมีดแล้ว
Come on!
เร็วสิ โอ้โห ไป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  ไป
Let's go!
ไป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  เมื่อกี้เหมือนอเล็กเลยนะครับ ตอนที่มันสู้ <laughs> ที่สู้กันอยู่สองคนนะครับ โอ้ย อ้าว อ๋อ แบรดที่เราเล่น
You wanted to surprise me with the whole pirate adventure thing, and I gotta say it was a good idea.
ถ้าอยากเซอร์ไพรส์ผมเรื่อง อ่า จริงๆ
No, it was. I mean, it's funny.
คอลลาจอยู่คนเดียวตลกดีผมว่ามันตลกแต่
I think it's funny, but I think the guys you hired are taking it a little too far, maybe.
ผมว่า คนที่คุณจ้างมา เล่นเกินเบอร์ไปหน่อยมั้ง
And don't be cheap.
แล้วอย่างงกไปหน่อย เลย
I mean, you didn't feel like paying top dollar, and that's
คุณคงไม่อยากรู้สึกว่าจ่าย หนักแต่
you get. You get these guys that are not cream of the crop.
ผลที่ ได้กลับได้มาแต่ตัว กระจอกกระจอก
They're taking it a little too far.
พูดกับใครอ่ะ
You know, you get my drift? So if you want to feel free to pull the old plug,
เขาเล่นใหญ่เกินไป
get rid of these guys, I'm with you.
เก็ตไหม เข้าใจที่พูด นะ
I mean, these guys are fucking crazy. They're chasing us around the ship.
เพราะงั้นถ้าคุณอยากหยุดมันแล้วก็กำจัดพวกมันซะ ผมจะคอยช่วยเอง อืม เอ่อ อะไรวะเนี่ย มันคืออะไร
Alex!
อะไร
Julia!
จูเลีย โอ้ ไปครับ ไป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  เมื่อกี้เห็นแบรด
I gotta find her.
เลือดเต็มเลยนะครับ ฉันไปตามหาทุกคน
I need something. It's,
บางอย่างกำลังปั่นหัวฉัน
something is fucking with me.
อ่า แบรดที่เราตกจาก ตกจากตรงนั้นนะครับ แล้วตาย แต่เราไม่ได้ทำอะไรพลาดนะครับ ถึงเวลาแล้วตกเองอะครับ เฮ้ย เสียงดนตรี ดูซิในห้อง ห้องใคร อืม ไม่น่าจะมีคนอยู่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหน โอ้โห โรงงานทำน้ำให้บริสุทธิ์บันทึกภาคสนามจากพันจ่าไนท์ โอเค เป็นแผนที่โรงงาน อืม ในนี้มีรูปภาพครับ เราไปดูอนาคตกันต่อ อุ้ย เอาฝาที่เราต้องการในเรือที่เราต้องไปใช้ในเรือนะครับ ฝาครอบเครื่องยนต์นะครับ พังนะครับในนิมิตเมื่อกี้ โอ้โอ สวยมากนะครับตัวนี้
Duke?
เรือในยุคเหรอ เฮ้ย
No way.
ไม่มีทางไม่มีทางแน่ๆ
There's no way. That's not possible.
เป็นไปไม่ได้ โอ้ โอ้ยเลือด เออว่ะ เรือในยุคมาอยู่ในขวดแก้วได้ไงวะ ไปไปครับไปครับ อืม มีตั้งหลายห้องให้เราสำรวจนะครับ และเสียงมาจากไหนไม่รู้ มีอาวุธให้ไหมเนี่ย มีอาวุธให้คอนนี่เราไหม เจออีกแล้วนะครับ ตั๋ว อืม ลืมกด ลืมกดค้างนะครับ ต้องกดค้างนะครับ ถ้าจะอ่านรายละเอียดของสิ่งของประมาณนี้ครับ แบบฟอร์มนะครับ ใช้ภายในเท่านั้น ภารกิจชายตกน้ำ สั่งหยุดเรือและทอดสมอเมื่อเวลา ตีหนึ่งยี่สิบแปดนาที ฉันได้รับรายงานชายคนหนึ่ง พลัดตกน้ำตรวจสอบให้แน่ใจว่าหน่วยทั้งหมดภายใต้คำสั่งของคุณ ได้รับแจ้งและเตรียมพร้อมที่ช่วยเหลือในการค้นหาผู้ภัยผู้เสียชีวิต วิลเลียม พี ฟอร์ด อืม มีชายพลัดตกน้ำ แต่ละเรื่องนี่มันจะสัมพันธ์กันยังไงก็ไม่รู้นะครับ เราก็ไปครับผม เราก็สำรวจไปพร้อมๆกันนะครับ มาอีกแล้วครับ อันนี้เป็นเหมือนใบภารกิจนะครับ บันทึกภายในนะครับ เป็นบันทึกภายใน ถึงเจ้าหน้าที่ทุกคนกัปตันฟอร์ดมีคำสั่งห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยเด็ดขาดในระหว่างการเดินทางครั้งนี้ เจ้าหน้าที่คนใดก็ตามที่พบว่าเมาสุราในขณะปฏิบัติหน้าที่ เรือนนอกหรือนอกหน้าที่ถูกศาลทหารพิจารณาจะมีการปันส่วนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับคุณในภายหลัง อ๋อ เขาออกกฎมาห้ามกินเบียร์กินเหล้านะครับ แต่ว่าโจกับชาลีที่เราเล่นใน อี พี แรกนะครับ ไปดื่มกันมานะ ในเยาวราช เอ่อ เอาสำรวจกันต่อไป วับ เฮ้ย เดี๋ยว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 ที่ทางออก ในนี้ในนี้ โอ้โห ชัดเจน เอ้า อ๋อ ห้อง ห้องเชื่อมกันนะครับ ห้องเชื่อมกัน ห้องนี้ ไปทะลุออกห้องนี้ โอเค ไป
It's fucking with me, man.
มันกำลังปั่นหัวฉัน
It's just, it's just fucking with me.
พวกมันแค่กำลังปั่นหัว
That's it.
ฉันจะต้องหาทุกคน
I gotta find everybody. Whatever this is,
พวกมันคือพวกไหนล่ะ คอนลาด
it's just, it's just fucking with me, okay?
เออ
It's fucking with me.
ว้าย มันปั่นหัวฉัน มันกำลังปั่นหัวฉัน <laughs> คอนลาดไปละ คอนลาด โดนปั่นหัวนั่นแหละ คอนลาดเรา โอเค ไป อืม น่าจะ เสียงดนตรีหายไปแล้วนะครับ ฝั่งนู้นมีอะไรให้ไปสำรวจนะครับ ขอสำรวจตรงนี้ก่อน โอเค อันนี้คือ โอ้ย เจอแบบนี้ทุกทีนะครับ ต้องเตรียมใจนิดนึงนะครับ เผื่อเจอหนู ขวด อืม ขวดเหล้านะครับ หรือเปล่า ขวดเหล้าหรือเปล่า อาจจะใช่ หรืออาจจะไม่ใช่นะครับ
Probably not much of a practice what you preach kind of guy.
ไม่ใช่ ผู้ชายประเภททำตามที่พูดเท่าไหร่ อ๋อ พอเราไปดูรายละเอียดแล้วเนาะ เขาห้ามกิน เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เออ มีเสียงเด็กหัวเราะเล็กๆ เดี๋ยวนะครับ กดผิด กดเพิ่มเสียงก่อน บางทีเสียงก็เบา บางทีเสียงก็ดังนะ หูฟังผมเนี่ย
If anybody knew what the hell was going on in this place, it would have been the captain.
ถ้า จะมีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่คงเป็นกัปตันนั่นแหละ กัปตัน กัปตันครับ ไม่เคยเจอหน้ากัปตันเลย เพิ่งเคยเจอครั้งแรก โอเค ไป อืม กระจก มีเงาเราแวบๆ ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงไหมครับทุกคน โอเค ไปไปไปเรา
Yeah, I should really take a look behind this door, shouldn't I?
ฉันก็ดู หลังประตูบานนี้สินะ ควรไหมนะ
Should.
ฉัน ควร
But should I?
แต่ควรจริงเหรอ คอลาดใจเย็นคอลาด
Yeah, I should.
ใช่แล้ว ฉันควรจะ เอ่อ ควรไหม ควรไหมนะ ควรแหละเนาะ อุ้ย เออ
Well, all right.
งั้นก็ได้ ไม่ควรก็ได้
So how do I pry this son of a bitch open?
จะงัดไอ้นี่ออกยังไงดีนะ อืม หาอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์เอาไว้งัดเหรอ เนี่ยเหรอ ไอ้ตัวเนี้ยนะ เอาจริงเดเชิงเทียนนะครับ ไป เอาไปเลยไปคอลาดไป เฮ้ย เฮ้ย อะไรอีก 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 อะไรวะเนี่ย เอาละ เจอที่งัด แล้ว
It's got some heft at least.
มันหนักอยู่บ้าง พอสำหรับประตูแหละ
Enough for the door.
ไป โอเค โอ้โห กดย้ำก็ไม่บอก อุ้ย อ่ะ คอลาด คอลาด ไปละ สติไปแล้ว เจอนางแบบเฉย อู้ นางแบบจากไหน อุ้ย อยู่ข้างหลัง หายไปแล้ว สติไปแล้วเว้ยเฮ้ย อุ้ย โอ้โห อุ้ย ขยับไม่ทันครับ เออ โดนอีกแล้ว โดนทุกดอก โดนทุกดอก ไม่ทันครับ ไม่เคยทันเลย น่าสงสารคอนลาดมาก โอ้โห อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ยังไง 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 กดไม่เคยทันครับ เอ้า กลายเป็นป้าเฉย ได้อยู่ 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 โอ้โหโอ้โหโอ้ ยังไง เอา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  โอ้โห เอ่อ กระโดดไม่ได้เรื่องเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ยเกือบไปครับ อืม เฮ้ยใครอ่ะ อ๋อ ยายยายป้าเมื่อกี้แหมทำมาตอนแรกซะสวยเชียว โอ้ยคอนลาดน่าสงสารนะครับ อืมหืม คอนลาดนายไม่สนนะคอนลาด โอ้โห ตาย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  เอาไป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  แหม ป้านุ่งเส้นเดียวมาเลยนะป้า โอเคโอเคโอเค รอดครับผม รอดไหมวะ คอนลาดโผล่ที่ไหนอู้ ไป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  โอ้โหป้านี่พยายามเนาะ ไปครับไปครับ ไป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 โอ้ยโอ้ทันทันทันได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่กดถูกพอดี ค่อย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 ๆ โอ้โหเสียงใครเรียกเราวะ เสียงใครเรียก ยังทันอยู่ครับ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ โอ้โหคิดไม่ออกเลยครับถ้าผมกดพลาดช็อตเมื่อกี้ขึ้นมาผมว่าร่วงนะ เอาเราออกมาข้างนอก บน โอ้โหถีบเลยถีบได้ไหมเนี่ย โอ้โหพยายามจริง เจ๊รู้แหละว่าคอนลาดมีเสน่ห์แต่ว่าเจ๊ก็ต้อง ใจเย็นนะ เอายังไงคอนลาด เอาให้ดีเก่งไปหมดแล้วเนี่ย เก่งว่าจะกดปุ่มไหนก่อนนะครับ กระโดดข้ามไหมคอนลาดมันวิ่งมากระโดดข้ามเลยนะ กระโดดข้ามปุ่มไหนวะ B อยู่นี่ A อยู่นี่ ฟ้าผ่า ฟ้าผ่าแล้ว โอ้ยกระโดดไหม เผชิญหน้าสิครับอย่าไปกลัวโดดตายแน่ๆโดดไม่น่ารอดนะครับ อ๋อได้ยินเสียงคอนลาดอยู่
Come on.
ไม่เอาสิ
Come on, please.
please ได้โปรด
It's me. Look at me.
นี่ฉันเอง
It's Fliss.
โอ้
You see, it's Fliss.
เห็นไหม ฉันฟิตเอง ฟิตเหรอ
What are you doing up here?
ขึ้นมาทำอะไรข้างบนนี้เนี่ย
God damn, you scared the hell out of me.
บ้าเอ้ยนายทำให้ฉันกลัว
Come on, we should keep moving.
อ๋อ มาเร็ว เราไปต่อกัน ดีกว่า
We need to find the others.
เราต้องตามหาคนอื่น
Fuck.
ไอ้บ้าเอ้ย อ๋อผมเข้าใจละ อ่า ในนี้ยังมีสารเคมีตกค้างอยู่นะครับทำให้เราเห็นภาพหลอน อุ้ย โอ้ มาเร็วมาเร็ว แล้วที่คอนลาดหนีเมื่อกี้นี่ฟริตเหรอเนี่ย จูเลียสะบัดใหญ่เลยใจเย็นจูเลีย มันมาแล้ว
What's the matter, criminal?
เป็นอะไรไปล่ะไม่รักฉันแล้วเหรอ
Love me anymore?
โอ้แปลว่าเป็น เป็นอเล็กมาตลอดนะครับหรือเปล่า หรือเปล่าเออู้พลาดพลาด พลาดพลาดพลาดใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Get going!
ไปกันต่อเหอะ A อยู่นี่นะครับ A D ผมนี่สับสนนิ้วตลอดเลยนะครับ ทางไหนดีวะ ทางไหนดีวะ อืม มันก็ใจเย็นเกิน วิ่ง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  ไปไปไป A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  พลาดอีกแล้ว กระโดดไม่น่ารอดนะโอ้โหวิ่งก็ไม่น่ารอดแฮะ เอาไงวะเนี่ย โอ้โหข้ามสบายเลย จูเลียอะไรวะเนี่ยเปิดสิ เอ เอ ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ อ๋อค่อยๆค่อยๆค่อยๆตามมาแล้ว โอ้ เจอคอนลาดพอดีเกิด อะไรขึ้น
Hey, sis, what's up?
จูเลียว่าไงเอ้าอเล็กอเล็ก โอ้โห อืมมันโมโหเราใหญ่เลยวะ โอ้ย
Come on, we gotta get somewhere safe.
เดี๋ยวเข้าต้องหาที่ปลอดภัยอยู่ โอ้ย แบรดคนเดียวนะครับที่ ไม่ไม่แน่ใจว่ารอดหรือเปล่านะครับ เราจะไปที่ไหนเนี่ย ปลอดภัยจริงเปล่าวะ ปิดประตูด้วยดิ
Are we good here?
เราปลอดภัยหรือยัง
We're good, I think.
เรายังไหวมั้งนะ โอเค โอ้ย แบรดนี่มีฉากเลือดไหลนะครับ
Oh, hello.
โอ้สวัสดี
Things appear to have taken a turn towards the
ดูเหมือนสถานการณ์จะเปลี่ยนไปเป็น
spiritual,
เรื่องของ วิญญาณแล้วนะ
wouldn't you say?
คุณว่าไหม อืม
Now you're one down.
เสียไปหนึ่งแล้วตอนนี้ แต่ผมไม่ได้ตั้งใจทำให้แบรดตายนะทำไมอยู่ๆก็ตายเองอะ
And has anyone seen Brad?
และไม่เคยเห็นแบรดบ้างไหม มีไงฟริตไง
Have you figured out what's going on?
คุณพอคิด ออกบ้างหรือยังว่าเกิดอะไร
How to stop it?
ขึ้น
How to save the lives of your poor, unfortunate stowaways?
วิธีหยุดมัน วิธีช่วยชีวิตเด็กหลงทาง ผู้โชคร้ายและน่า สงสารของคุณ
You will, I hope.
คุณรู้หวังว่า นะ
Although it seems the ship's previous occupants never managed to.
ถึงแม้ผู้โดยสารเรือ รอบก่อนจะไม่สามารถ รอดออกมาได้ก็ตาม
Quite a lot of deaths that night.
มีคนเสียชีวิตเยอะพอสมควรเลยคืนนั้น
Let me help you out.
ให้ผมช่วยคุณ หน่อยไหมมอบของไม่เล็กๆน้อยๆเออเอาดีไหมเนาะยังไงดีวะเฮ้ยอ่ะฉันอยากให้ช่วย
Give you a little hint.
ถ้าอย่างนั้น
Well then, how can I put this?
จะพูดยัง ไงดีล่ะ
There may be forces at play here that are more
อาจจะมีเรื่องทางวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องยิ่งกว่าไป
scientific and
อาจจะมีเรื่องการเมืองด้วย
even some that are more political, you know, less
พอเข้าใจไหมอะไรที่ไม่ค่อยเหนือธรรมชาติการเมืองเนี่ยนะ
supernatural. Perhaps you've started to realize something.
คุณน่าจะพอเข้าใจอะไรบางอย่างแล้วนะนี่ใบเหรอ
That everything
ว่าทุกอย่างและทุกคน
and everyone may not be quite what they appear to be.
อาจจะไม่ใช่แบบ ที่เห็นก็ได้อุ้ย
I hope that helps.
หวังว่าพอช่วยคุณได้นะ
Well, aren't you excited to find out what your poor unfortunates are making of all this and how you might avoid any more unnecessary tragedy?
เอาล่ะตื่นเต้นหรือยังที่จะได้ ค้นหาว่าเรื่อง ราวของเรา ผู้น่า สงสารเป็นยังไงและคุณจะเลี่ยงโศกนาฏกรรมที่ไม่จำเป็น ยังไงบ้าง
Go on, back to it.
เชิญกลับไปเหอะไว้ค่อยคุยกัน
Speak soon.
โอเคโอ้โหอ่าแบรดแบรดผมน่าจะทำพลาดอะไรสักอย่างนะครับแต่ว่าคอนลาดที่ผมพลาดเยอะนะแต่เขาก็ยังไม่ตายโอเคก็ อี พี นี้ประมาณนี้ก่อนนะครับหลังจากที่เรายาวนานมา อี พี ที่แล้วนะยาวนานไหมก็ก็นิดนึงแล้วกันนะครับผมตัดพอดีตัดเป็นสองคลิปนะแล้วคราวนี้ก็จบคลิปนี้ประมาณนี้กันแล้วนะครับถ้าชอบใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับประมาณนี้ก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ